กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวเด่นวันนี้นะครับเราไปดูความเคลื่อนไหวของทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นทางด้านหอการค้าปัตตานีนะครับมีการแนะนำกระทรวงคมนาคมนะครับให้แยกท่าเรือพาณิชย์ออกจากท่าเรือโดยสารครับนำโดยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับเปิดเผยภายหลังจากการลงพื้นที่ดูปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับว่าในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับได้มีการหารือร่วมกับหอการค้าจังหวัดปัตตานีนะครับโดยทางหอการค้าต้องการให้กระทรวงนะครับให้ความสำคัญทางด้านโลจิสติกส์นะครับเพราะพื้นที่ดังกล่าวมีอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็งและในปัจจุบันนะครับท่าเรือปัตตานีไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับจึงทำให้ผู้ประกอบการนั้นต้องไปใช้ท่าเรือสงขลาแทนนะครับซึ่งส่งผลให้ต้นทุนที่ปรับสูงขึ้นด้วยรวมทั้งทางจังหวัดนะครับได้มีการเสนอแนะนะครับว่าควรแยกประเภทท่าเรือคือท่าเรือพาณิชย์กับท่าเรือโดยสารออกจากกันนะครับทั้งนี้ตนเองยังได้มีโอกาสไปสำรวจถนนด้วยซึ่งพบว่ายังอยู่ในสภาพดีครับคุณพิชิตครับ
ครับนอกจากนี้ในปัจจุบันนะครับก็ได้มีการเปิดใช้สะพานข้ามอ่างเก็บน้ำบางลางนะครับทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ครับระยะเวลาระยะทางนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับงบประมาณอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านบาทครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งสะพานดังกล่าวจะสามารถช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางได้อีก สามสิบ นาทีนะครับหรือระยะเวลาในการที่จะเดินทางอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยกันนะในการที่จะเดินทางจากยะลาไปเบตงนะครับทั้งนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอเบตงนะครับและการสร้างงานในส่วนของพื้นที่ตามนโยบายของในส่วนของนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับทางจังหวัดได้มีการเสนอให้ก่อสร้างอุโมงค์อุโมงค์ครับงบประมาณอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านบาทเพื่อที่จะลดระยะเวลาในการเดินทางได้อีก สามสิบ นาทีด้วยกันครับซึ่งตนเองจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าหารือกับสำนักงบประมาณรวมทั้งจะมีการลงพื้นที่ในจังหวัดปัตตานีนะครับในเรื่องของเรื่องดังกล่าวประมาณกลางปีหน้าอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผมก็ว่าถือเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับหลังจากที่มีทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมาดูกันที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับประเมินทิศทางค่าเงินบาทครับ
ครับ ครับผม
บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดและบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับประเมินทิศทางค่าเงินบาทระหว่างวันที่ 17ถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับว่าค่าเงินบาทอาจเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบจุดห้าห้า ถึง สามสิบจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยต้องติดตามความคืบหน้าการแก้ปัญหาวิกฤตหน้าผาหน้าผาการคลังหรือว่า Fiscal Cliff นะครับของสหรัฐขณะที่ข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่สำคัญนะครับได้แก่ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยผลการสำรวจภาคการผลิตของเฟดนะครับสาขานิวยอร์กนะครับแนวโน้มธุรกิจของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมยอดขายบ้านมือสองนะครับข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านการขออนุญาตการก่อสร้างนะครับและดัชนีราคาการใช้จ่ายการบริโภคส่วนบุคคลเดือนพฤศจิกายนนะครับตัวเลขของ จี ดี พี ทบทวนในรอบสุดท้ายข้อมูลดุลบัญชีเงินเดือนสะพัดประจำไตรมาสสามในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับรวมถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ครับซึ่งนอกจากนี้นะครับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับยังประเมินอีกว่าสำหรับดัชนีนะครับมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นต่อแรงหนุนของเงินทุนไหลเข้านะครับโดยต้องติดตามความชัดเจนของการแก้ไขภาวะวิกฤตหน้าผาทางการคลังนะครับของภาคการเมืองของสหรัฐให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะครับขณะที่แนวต้านคาดว่าน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดตามลำดับต่อไปครับนี่คือเป็นความเคลื่อนไหวของทางด้านเงินบาทไทยนะครับที่ทำโดยศูนย์วิจัยของกสิกรไทยครับคุณพิชิตครับ
ครับ
มาดูกันที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่เข้าไปทุกทีแล้วนะครับก็เป็นส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีการมอบของขวัญปีใหม่เตรียมบรรจุลูกจ้างกว่าแสนคนครับนำโดยนายแพทย์ชลน่านนะครับศรีแก้วรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีการแก้ไขปัญหากำลังบุคลากรของสาธารณสุขนะครับว่าในภาพรวมของกระทรวงสาธารณสุขในขณะนี้นะครับมีกำลังบุคลากรลูกจ้างปฏิบัติงานรวมประมาณ
ครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับซึ่งล่าสุดนี้มติของคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบบรรจุลูกจ้างชั่วคราวที่เป็นสายวิชาชีพจำนวน ยี่สิบเอ็ด สายงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยได้อนุมัติตำแหน่งข้าราชการให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อบรรจุลูกจ้างดังกล่าวนะครับรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด อัตราเร่งด่วนภายในระยะ สาม ปีครับคุณพิชิตครับ
ครับนายแพทย์ชลน่านนะยังกล่าวอีกว่านะครับส่วนกลุ่มลูกจ้างชั่วคราวครับสายสนับสนุนที่อยู่นอกเหนือ ยี่สิบเอ็ด สายงานวิชาชีพนะครับซึ่งมีประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนทั่วประเทศนะครับกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมที่จะมีมาตรการรองรับเพื่อให้เกิดขวัญและกำลังใจนะครับในความมั่นคงในอาชีพโดยจะรับเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งขณะนี้ได้มีการจัดทำร่างระเบียบกระทรวงสาธารณสุขสองฉบับนะด้วยกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับการปรับปรุงแก้ไขระเบียบกระทรวงสาธารณสุขครับว่าด้วยเงินบำรุงหน่วยบริการนะครับในสังกัดสาธารณสุขครับพร้อมกับมีการนำเสนอขอความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังนะครับและสำนักงบประมาณนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลังครับโดยคาดว่าจะได้รับการตอบรับกลับมาเร็วๆนี้นะครับและจะมีการเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะลงนามประกาศใช้อีกทั้งยังคาดว่าจะได้ในส่วนตรงนี้ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจในส่วนของลูกจ้างตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับถ้าเกิดตรงนี้สามารถทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ถือเป็นของขวัญชิ้นงามเลยทีเดียวเชียวของคนที่เป็นลูกจ้างประจำอยู่นะครับมาดูกันที่ข่าวต่อไปนะครับกระทรวง
ครับผม
ไอ ซี ที นะครับมีการทุ่ม แปดร้อย ล้านบาทฟรี Wi-Fi ทั่วประเทศครับนำโดยคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที นะครับเปิดเผยว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับทางกระทรวงได้มีการจัดสรรงบประมาณจำนวน แปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับลงทุนวางโครงข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายหรือว่าฟรี Wi-Fi ทั่วประเทศนะครับเพื่อรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตของประชาชนโดยเฉพาะในสถานศึกษานะครับด้วยแท็บเล็ตตามโครงสร้างของรัฐบาลครับส่วนโครงการ ไอ ซี ที Free Wi-Fi ของกระทรวง ไอ ซี ที นะครับได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจทั้ง เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ที โอ ที และกสทนะครับโทรคมนาคมร่วมติดตั้งและให้บริการฟรี Wi-Fi ไปแล้วและอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับซึ่งจะเสร็จสิ้นการให้บริการฟรี Wi-Fi ภายในสิ้นปีนี้รวมประมาณ สองแสน จุดนะครับส่วนโรงเรียนทั่วประเทศกว่า เก้าพันหกร้อย โรงเรียนกระทรวง ไอ ซี ที ได้ขยายบริการอินเทอร์เน็ตครอบคลุมแล้วครับคุณพิชิตครับ
ครับขณะที่ในส่วนของอีกกว่า สองหมื่นสองพันโรงเรียนทั่วประเทศครับระบบอินเทอร์เน็ตเรียกว่ายังไม่ครอบคลุมครับซึ่งจะต้องมีการขยายให้เข้าถึงนะครับและใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยช่องทางต่างๆตามความเหมาะสมครับในแต่ละพื้นที่โดยคาดว่าจะขยายระบบอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมได้ร้อยละแปดสิบของโรงเรียนทั้งหมดนะครับภายในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับนอกจากนี้ทางกระทรวง
ครับ
ไอ ซี ที ครับยังเตรียมที่จะซื้อแท็บเล็ตเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอีก หนึ่งแสนหกหมื่น เครื่องด้วยกันครับด้วยรูปแบบการเปิดให้ผู้ที่สนใจทั้งในและต่างประเทศเข้าเสนอราคานะครับเพื่อที่จะร่วมประมูลคาดว่าสิ้นเดือนมกราคมปีหน้านะครับจะทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารเงื่อนไขการจัดซื้อและคุณสมบัติของเครื่องแท็บเล็ตด้วยครับผม
ครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับในการที่เราจะได้มีฟรี
ครับ
Wi-Fi ใช้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับบางทีเนี่ยเราไปอยู่ในที่ที่มันทุรกันดารมากๆแต่ว่าเราก็ยังจำเป็นคือบางทีเนี่ยไอการอัพรูปอัพอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากในชีวิตแต่บางคนเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับแล้วมันทุรกันดารเขาก็ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกับพวกเรานะครับมาดูกันที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นส่วนของขนส่งทางบกนะครับตอนนี้ก็ไฟเขียวให้กับ
ครับ อ่า ครับ
สิบหก โรงเรียนสอนขับรถนะครับอบรมภาคทฤษฎีแทนได้แล้วครับนำโดยคุณสมชัยสิริวัฒนโชคนะครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับเปิดเผยว่าเนื่องจากปัจจุบันนะครับการขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับต้องผ่านการอบรมภาคทฤษฎีนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรและก็วินัยการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับเป็นเวลาถึง สี่ ชั่วโมงจึงทำให้ต้องใช้เวลาในการติดต่อขอรับใบอนุญาตรถเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งรวมทั้งขณะนี้นะครับมีจำนวนผู้เข้าขอรับใบอนุญาตรถเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทางกรมการขนส่งทางบกนะครับจึงมีการเพิ่มให้โรงเรียนทั้ง สิบหก แห่งนะครับสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เองเลยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปที่ขนส่งแล้วก็ไปนั่งฟังอบรม
ครับผม ฮะ
สี่ ชั่วโมงแล้วก็มาสอบพอสอบเสร็จแล้วบางคนไม่ผ่านอ่ะวันรุ่งขึ้นก็มาสอบใหม่
อ่า มาสอบใหม่
หรือบางที่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่แม่นจริงๆเนี่ยเขาก็ให้อบรมใหม่ไปเลย
อ่า
ดังนั้นตอนนี้ก็เป็นข่าวที่ดีนะครับที่ทาง
ครับ
สิบหก โรงเรียนในการที่จะสอนขับรถเนี่ยสามารถมีการฝึกปฏิบัติในภาคทฤษฎีได้แล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปีนี้คุณพิชิต
ครับ
รถหนึ่งแสน อ่า หนึ่งแสนบาทเนี่ยคนก็ต้องการออกกันเยอะ
อืม
บางคนเนี่ยก็ไม่มีใบขับขี่ก็ต้องไปทำกันใหม่ดังนั้นก็ถือว่ามี
เรียกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในส่วนของตรงนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าวเด่นแล้วนะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ